ดูดวงชาวราศีพฤษภ ดวงแรงอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี ดวงดุแรงจริง ราศีพฤษภ โชคชะตาของท่าน จะเต็มในอำนาจ บ่งบอกได้เลยว่าสุดยอดแห่งความแข็งแกร่ง แม้กระทั่งกลางทะเลทรายยังรวยได้ชาวราศีพฤษภโดดเด่นอำนาจบารมีวาสนา ท่านตกตำแหน่ง เศรษฐีแห่งเหรียญ บ่งบอกได้เลยว่าท่านจะเจริญรุ่งเรือง รวยอันระยะอันการใกล้ ศัตรูหมู่มารแพ้พ่ายเพราะว่าท่านบากบั่นเก่งไม่กลัว กลัวยกเลิกกลางคัน บอกได้เลยว่าท่านเป็นผู้บากบั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษามีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน แสงสว่างเดอะสตาร์บังเกิด สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผัน ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงิน อดทนอดกลั้น ถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะได้รับทรัพย์รวยโชค ได้มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญจัดแจงตามแบบแผนประเพณี เตรียมตัวรับทรัพย์ โชคชะตาลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวสุขสมสมหวังดังใจหมาย เตรียมเฮลั่นบอกได้เลยว่าโชคชะตาของท่าน มีเกณฑ์ชะตารับทรัพย์ ท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ การที่ท่านสับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ครับผมจะมีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตาท่านควรที่จะมองไปไกลๆอย่าไปสนใจคนเหล่านี้ มองเพื่อหาโอกาสทองเพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตา The Lover เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีเตรียมตัวรับทรัพย์ วงล้อการจัดแจงตามแบบแผนประเพณีให้ท่านจัดแจงตามแบบแผนฮวงจุ้ยให้ถูกหลัก ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้เลือกอะไรบางอย่างเลือกคนบางคน นะครับจะเลือกได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะว่าจะทำให้ท่านกระสับกระส่ายกระวนกระวาย ได้แค่หนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นภรรยาหรือสามี การที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงหนี้สินเยอะแยะมากมายหรือว่าอะไรก็ตามธุรกิจการงานที่ท่านรับไม่ไหว ท่านควรที่จะต้องปล่อยวางบ้างกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นำพาซึ่งช่วยทองได้ปรับปรุงแก้ไขและได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีมีดปักตรงกลางใจ นะครับ The Sun เกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ซื้อขายที่ดิน อำนาจบารมีวาสนาปัญหาต่างๆเกิดมาตึงเครียดนิดนึงแต่ได้ปรับปรุงแก้ไข พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งโชคลาภได้นั่งบนบัลลังก์ นะครับได้ความประสบความสำเร็จได้ เจอปัญหาต่างๆก็มาแก้ไขได้ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุง แสงสว่างบังเกิดนะครับปรับปรุงแก้ไข แล้วชาลอตเกิดขึ้นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารความเล่าร้อนความร้อนแรงอากาศมันร้อน นะครับกลางทะเลทรายนะครับจะรวยมันไม่ง่ายนะ ชาวราศีพฤษภเขาเรียกว่าอึกถึกทน นะครับผมเอมเมอรัลเกิดขึ้นความเล่าร้อนแทบจะทนไม่ไหว นะครับอากาศมันร้อน70องศาให้ทำยังไงได้ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนา มุ่งตรงไปข้างหน้ากล้าได้กล้าเสีย อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ นะผมอึดอัดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขจิตใจที่อ่อนโยนของท่าน จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา นะครับสุดยอดแห่งแข็งแกร่งคือราศีพฤษภ กลางทะเลทรายยังรวย แบบนี้ไม่รวยได้ยังไง เพราะว่าเป็นคนกล้าได้กล้าเสียและอึดถึกทน นะผมเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเป็นตำแหน่งของท่านอยู่แล้วเพราะว่าท่านบุกบั่นนะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง การประดิษฐ์ประดอยการได้รับศิลปะ นะผมเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมได้รับสิ่งดีๆ นะผมท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ได้ค้นพบได้พูดคุยได้เจรจาได้ต่อรอง นะผมได้เปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาหลากหลายตำแหน่งหลากหลายอาชีพ นะครับผมสิ่งดีๆจะเข้ามาสู่ตัวท่านท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะได้ธุรกิจการงานที่ใหม่ๆไม่เหมือนใคร ตำแหน่งเทวดาเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูหนุนนำโชคชะตา การริเริ่มต้นของท่านจะค่อยๆมีคนสนับสนุน การที่มีผู้คนเข้ามาอิจฉาให้ร้ายและมีเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายทำให้ท่านปวดหัว เป็นเรื่องปกติท่านจงอดทนแต่ดวงท่านอดทนอึดถึกอยู่แล้ว นะผมสับสนงงงวยกับปัญหาต่างๆชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีแบบแผนตุลาการต้องตรงไปตรงมาระวังจะเสียเปรียบ นะครับการเซ็นค้ำหรือว่าอะไรบางอย่างนะครับจะเสียเปรียบท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง นะครับกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจะได้อำนวยชัยอำนวยโชคได้รับข่าวดีโอกาสดีนกน้อยบินนำพาซึ่งความสำเร็จมาให้ นะครับผมท่านจะได้เจอกับคนนะครับหลอกลวง แก้ไขหลอกลวงปรับปรุง นะครับก็คอยดูแล้วกันนะครับผมเขาเรียกว่าตรงไม่ตรงโปรไฟล์ นะครับไม่ตรงโปรไฟล์ ครับผม ปัญหาต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านอัศวินขี่ม้านะครับม้าพยองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาเขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสียฮึกเหิมในอำนาจบารมีวาสนา นะครับผมท่านควรที่จะต้องต่อสู้อย่างบากบั่นเอาจริงเอาจังตรงไปตรงมาอย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเพราะว่าคนอื่นเขามีเล่ห์อยู่แล้วท่านไม่ได้นะครับผมไม่สามารถที่จะใช้เล่ห์กลหลอกเพทุบายกับคนอื่นได้ นะครับใครๆก็รู้เท่าทันแต่ว่าบางทีชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะโดดเด่นทางด้านเรื่องพวกนี้ นะครับท่านก็มีเล่ห์อยู่แล้วท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตามากกว่า มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาดวงชะตาจะเปิดนะครับผมเหมือนจะไปไหนไม่ได้มันติดกับดักอยู่นี้ติดเรื่องเงินก็ได้นะ เงินทองไหลมาเทมาแต่ว่าติดยังไปไม่ได้ถ้าไปอาจจะต้องสูญเสียเงินก้อนใหญ่ นะครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงเดอะมูนเกิดขึ้นนะครับมนจันทามหาเสน่ห์นะครับระแวดระวังหญิงสาวมาหลอกล่อนะครับจะได้พบได้เจอกับคนที่ใช่นะครับก็ต้องเลือกให้ดี นะครับถ้าเลือกผิดอาจชีวิตจะต้องตกต่ำเพราะว่าอดทนในกลางทะเลทรายมานานแล้วจะมาหลงไหลในสิ่งมัวเมาไม่ได้เด็ดขาด นะครับผมจะถึงเวลาบุญกุศลวาสนารับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์สิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับผมท่านจะทำอะไรกลางทะเลทรายอดทนมานานแล้วยังรวยได้ถึงเวลาก็ได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาได้เตรียมตัวรวยรวยต่อแต่นี้ไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านรับทรัพย์รวยโชค สวัสดีครับ